เบาะ Captain seat แบบ หก ที่นั่งนะ เป็นรถไซส์ใหญ่สุดของ Mazda แล้วนะ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดซะด้วย Mazda Radar Cruise Control แบบ Stop and Go แล้วนะ มี Apple CarPlay แบบไร้สาย CX-8 โฉมล่าสุดนะครับ อันนี้ตัว Minor Change นะ นี่กระจังหน้าโฉมล่าสุดนะครับ อันนี้อยู่กับ CX-8 เป็นตัว Minor Change รุ่นท็อปนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า SP Exclusive นะครับ เป็นรุ่นท็อปเบนซินนะ นี่ อันนี้แม็กขอบ สิบเก้า นะครับ อันนี้โฉมล่าสุดเลย อันนี้ได้นี่เบาะ Captain seat แบบนี้ อันนี้เป็นแบบเบาะแบบ หก ที่นั่งนะ อันนี้ก็จะมีตัวที่วางแก้ว แล้วก็มีแอร์โดยสารตอนหลังตรงนี้มาด้วยนะครับ เรียกว่าที่นั่งปกติแล้วจะเป็นเจอส่วนใหญ่จะเป็นรถ ห้า ที่นั่งกับ เจ็ด ที่นั่งเนาะ อันนี้เป็น หก ที่นั่งนะครับ เป็นเบาะ Captain seat แบบนี้ อ่ะ เป็นรุ่นท็อปเบนซิน รถใหม่นี่ล้านเจ็ดเลยนะ อันนี้ก็ประหยัดไปกว่า ห้าแสน เรียกว่าคุ้มแน่นอน อ่ะ ให้ดูดีกว่า นี่ก็เปิดแอร์ปรับโหมดได้ที่วางแก้ว มีอะไรเล่นอีก มีอันนี้ Type A สอง พอร์ตนะครับ ก็ชาร์จไฟได้ นี่สภาพรถเหมือนใหม่เลยนะ อันนี้กับปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สองหมื่น นะต้องบอกใหม่มากๆ เราสปาภายข้างนอกให้แล้วเรียบร้อยครบครันเลย นี่มีซันรูฟให้ด้วยนะ ก็จะมีความโปร่งเพิ่มเติมนะ ก็ CX-8 เป็นรถไซส์ใหญ่สุดของ Mazda แล้วนะ ก็นี่เดินทะลุผ่านอย่างนี้ได้เลย อันนี้ก็นั่งนี่มีที่วางแก้ว แล้วก็นี่มี Type A ที่ชาร์จตรงนี้นะ ก็เรียกว่าสบายเลย ครบครัน แล้วก็เรียกว่านี่ space ก็เหลืออยู่นะ เนี่ย headroom legroom ได้อยู่ โอเคเลย แล้วก็เดินได้สะดวกเข้าออกสะดวก เหมือนพวกตัว Innova อย่างเงี้ย ที่เป็นแบบตัว V มันก็จะนั่งแบบแยกได้อย่างนี้นะ อืม ก็เรียกว่าประหยัดไปเยอะนะครับ ลดไป ห้าแสนกว่าเลยนะ สภาพใหม่ ออปชั่นตรงนี้ค่อนข้างครบครันเลยนะ นี่ไปดูข้างในเพิ่มเติม นี่กดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless เตือนมุมอับสายตา มีทุกอย่าง นี่เบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังล่าง lumbar support memory seat เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า อ่ะ อันนี้มาเพิ่มเติมมา นี่ก็เปิดปิด i stop ได้ เตือนออกเลน อันนี้ก็ปิดได้นะครับ traction control ก็เปิดปิดได้ อันนี้ park ตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังก็ปิดได้ อันนี้ตัวกล้อง สามหกศูนย์ นะ หรือกล้องรอบคัน แล้วก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะ อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบเตะเปิดซะด้วย อ่ะ ไปดูด้านหลังกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันต่อ อ่ะ อันนี้ก็เซ็นเซอร์ครบครบ อ่ะอันนี้ก็พับได้นะ ก็เรียกว่าเนี่ยจุของได้เยอะ อเนกประสงค์ข้างหลังไม่ต้องนั่งก็ได้จะขนของก็ได้เรียกว่าขนได้เยอะเลย อ่ะ เรียกว่าไซส์ใหญ่สุดแล้ว ของมัดค่ายมาสด้านะครับ อันนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดซะด้วย อ่า มีอะไรอีก มีเยอะเลย อ่ะ อันนี้ก็ได้เป็น Mazda Radar Cruise Control นะ อันนี้เป็นแบบ Stop and Go แล้วนะ ก็คือขับรถกึ่งอัตโนมัติจนความเร็วถึงศูนย์หยุดได้ แล้วก็ เร่งขึ้นมาใหม่ได้ อ่ะ อันนี้มี Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จไร้สายเหมือนกัน แล้วก็ครบๆเลย อันนี้ก็ Air Dual Zone นะ ปรับแยกสองฝั่งเย็นร้อนได้ โหมดสปอร์ต เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ก็ครบครัน อ่ะซันรูฟกระจกตัดแสงนี่ก็กระจกตัดแสงออโต้ ขับตอนกลางคืนก็สะดวกโอเคเลย นี่ เครื่องเสียง Bose ก็เรียกว่า ครบครันน่าใช้ แล้วก็ได้ไซส์ใหญ่ราคาคุ้มค่าลดไปกว่าครึ่งล้านเลยคุณพี่ สภาพใหม่ๆแบบนี้ แล้วต้องบอกว่าตัวนี้ปกติ warranty ศูนย์สามปี อันนี้เขาซื้อ warranty เพิ่มเติมมา ห้า ปีก็ถึง สองพันยี่สิบแปด เรียกว่า ยาวๆเลยตัวนี้ใหม่มากๆ คุ้มจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่อง น้อง ซี เอ็กซ์ แปด กันหน่อย อ่ะ อันนี้รอย mark เหลืองๆเนี่ยรอย mark จากโรงงานเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ขยับเลยนะ เดิมๆฝาเดิมหมดเลยนะ คันหน้าคันหลังเนี่ยรอย mark ต่างๆเดิมจริงๆ รถสวยกริบ
สีเหลืองนี่คือรอยมาร์กจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม อ่ะ ก็แปลว่าไม่ได้ขยับเขยื้อนอะไรใดๆ สวยๆเดิมๆแบบนี้ เราสภาพภายนอกให้เราเรียบร้อย ครบครันพร้อมใช้มือเดียวเพิ่งเช็คให้ประวัติครบ วารันตีศูนย์ห้าปีด้วย เรียกว่าใช้กันยาวๆ ไม่ใช่ เอส พี ธรรมดา แต่เป็น เอส พี Exclusive นะครับ อ่ะ เรียกว่าตัวนี้น่าใช้นะ ออปชั่นครบครัน พวก ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเครื่องเสียง Bose ตัวนี้ ซี เอ็กซ์ แปด มันได้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ตัวเจนนี้ได้ซันรูฟมาเพิ่มเติมนะ แล้วก็ได้ Mazda Radar Cruise Control นะ แบบ Stop and Go ก็เรียกว่า ไฮเทคขึ้นกว่าตัว Adaptive Cruise Control ที่ความเร็วประมาณ สามสิบ แล้วมันจะตัดออกนะ อ๋อ อันนี้ก็เรียกว่า สะดวกขึ้น ออปชั่นครบครันขึ้น ได้ไซส์ใหญ่แบบนี้ ได้ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย ก็ สภาพดีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ก็ครบครัน เนี่ยสภาพใหม่จริงๆ ดูดิ ใหม่มากๆ ซึ่งตัวนี้เรามีตอนนี้เรามี สอง คันนะ เรามีสีเทานม กับสีดำนะครับ ก็ใครจะซื้อจะขาย Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด เรารับซื้อรับขายรับเทรดหมดเลยนะครับผม ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวดูแลให้เลยอ่ะเรื่องไฟแนนซ์เราก็ดูแลให้นะครับ เรามี ฝ่ายขายมากประสบการณ์นะ ก็เรียกว่าช่วยดันเคสให้ได้หมดเลย เรื่องไฟแนนซ์ติดอะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวดูแลให้นะครับ อ่ะ อันนี้เราเช็คโครงสร้าง body หลังนิดนึงนะ อันนี้ก็รถสวย body เดิมนะรถสปอร์ตเดิมแบบนี้เลย เราเปิดให้ดูได้อย่างนี้ทุกคันเลยนะ เพราะว่าเราเล่นแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะ การตรวจรถเนี่ยเราตรวจโดยช่างประสบการณ์แล้วเรา double check มีใบตรวจรถใบยืนยันจากบริษัทตรวจรถนะ ก็ได้เกรดสูงสุดนะ ได้เกรดห้าดาวนะครับ อันนี้เราก็ได้ยอดจัดไฟแนนซ์สูงด้วย เรียกว่าครบคุ้มเลย อ่ะ เรียกว่าเช็คให้หมด
รอยอันนี้มันจะเท่ากันหมดเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่เสมอกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทำมาจาก robot นะ มันก็จะแบบเป็น pattern แบบเนี้ย แต่ว่าทุกคันมันก็จะเหมือนกัน มันจะคล้ายๆกันเป็น pattern เดียวกัน แต่ว่าสังเกตว่าซ้ายกับขวาอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกัน ก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยทำสี อันนี้ก็เป็นแบบโครงหลักรถนะครับ เพราะว่าตัวแบบพวกประตูเนี่ยก็ถอดประกอบได้อะไรเงี้ย อันนี้ตัวเป็นตัวตัวโครงหลักหัวใจหลักตัว body รถนะครับ อ่ะอันนี้ก็รถสวยเดิมนะ เราก็เปิดให้ดูได้ทุกจุดนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็บอกนะครับ เดี๋ยวดูแลให้ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนฝั่งนู้นเลย เหมือนกัน อ่ะสวยเดิม โอเค แต่จริงนะอันนี้ก็เรื่องไซส์ใหญ่มาก แบบว่า เบาะเนี่ย ดูดิ ใหม่ๆเลยอะ แต่เราก็ cleaning ให้ครบหมดแล้วนะ ก็เรียกว่าสวยพร้อมใช้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้มีสีเทาดมนะ สี Polymetal Grey นะ ก็มีสีดำคันนี้เข้ามานะครับ อันนั้น เป็นตัวเดียวกันเป็นตัว สองจุดห้า SP Exclusive เช่นเดียวกันเป็นรุ่นท็อปเบนซิน หก ที่นั่งโฉมล่าสุดนะครับ ออปชั่นครบครันแบบนี้ประมาณนี้ ใครสนใจซื้อขายเกี่ยวมาสด้าติดต่อได้เลยครับ เดี๋ยวดูแลให้รีบมาเป็นด้วยสิกันนะครับ